สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Daddy Lada กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ Daddy Lada นะครับมาพร้อมกับที่คั่นหนังสือนะครับ ลวดลายดาบพิฆาตอสูรสวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ใช้กระดาษที่ปริ้นเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะครับ ถูกใจเพื่อนๆนะครับ แฟนคลับดาบพิฆาตอสูรแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Daddy Lada นะครับ รังสรรค์คลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับผม นี่นะครับ Daddy Lada จะพับให้ดูด้วยกันทั้งสิ้น2แบบนะครับ แบบแรกนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ 10 คูณ 10 เซนติเมตรนะฮะ ส่วนแบบที่2นะครับ ใหญ่ขึ้นมานะครับ ขนาดความกว้าง 15 คูณ 15 เซนติเมตรด้วยกันนะฮะ นี่นะครับ มาเริ่มที่ 10 คูณ 10 กันก่อนนะครับ ลวดลายกิมิโนของเนซึโกะสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ให้เราวางกระดาษในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นพับลงมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ พับแบ่งครึ่งเลยนะฮะ นี่นะครับ เมื่อปลายชนปลายแล้วเรารีดให้เรียบนะครับ เพื่อนๆสามารถพับตามได้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ จากนั้นวางลักษณะ นี้นะฮะ พับจากด้านล่างนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ให้ปลายแหลมด้านบนเสมอกับขอบด้านบนนะฮะ จากนั้นนะครับ พับมุมด้านขวานะครับ เข้ามาหาตรงกลางนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับ พับเข้ามาหาตรงกลางนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราได้กระดาษแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ พับจากด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับผม ให้ปลายชนปลายนะครับ ให้กระดาษอยู่ในลักษณะพอดีกันนะครับผม รีดเรียบนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับที่คั่นหนังสือซึ่งสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไปโรงเรียนนะฮะ ต่อมานะครับ จับกระดาษลักษณะนี้นะฮะ แล้วกางบริเวณที่พับออกนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะพับย้อนเข้าไปด้านในนะครับตามแนวรอยที่เราพับไว้นะครับ พับเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อนทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะสอดใส่นะครับ บริเวณที่เราพับเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปด้านในนะครับ ใส่เข้าไปด้านในเลยนะครับ เก็บเข้าไปด้านในนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับที่คั่นหนังสือนะครับ ลวดลายดาบพิฆาตอสูรนะครับ ขนาดเล็กนะครับ10 คูณ 10 เซนติเมตรนะครับนี่นะครับ เพื่อนๆนะครับพับไม่ยากนะครับเดี๋ยว Daddy Lada จะพับให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะครับโดยใช้กระดาษนะครับ15 คูณ 15 เซนติเมตรนะครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะนี่นะครับให้เราตั้งกระดาษในแนวที่ไม่มีลายนะฮะจากนั้นนะครับ พับนะครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับพับครึ่งมาให้เป็นสามเหลี่ยมนะฮะ นี่นะครับ แบบนี้เลยครับรีดให้เรียบนะครับขั้นตอนเดียวกันเลยนะครับแค่อันใหญ่กว่านะฮะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ จากนั้นพับด้านล่างนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับตั้งกระดาษในลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับพับจากด้านขวานะครับเข้าหาบริเวณตรงกลางนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ โอ้โหเมื่อเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนี่สวยงามมากเลยครับ จากนั้นพับจากด้านล่างนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับ ให้เสมอกับตรงกลางพอดีนะฮะ นะครับนี่ครับเหมือนกันทั้งสองข้างเลยครับ นี่นะฮะ จากนั้นนะครับจำได้ไหมครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็พับย้อนกลับเข้าไปนะครับตามแนวรอยที่พับไว้เมื่อตะกี้นะฮะ นี่เป็นที่คั่นหนังสือแบบง่ายนะครับ น่าจะเป็นแบบที่ง่ายมากๆเลยนะฮะ แต่ก็มีง่ายกว่านี้อีกครับแต่ว่า ก็ไม่ได้มาสอนกันนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปด้านในนะครับ นี่ต้องดูดีๆนะครับดันปลายให้ไปสุดนะครับเพื่อนๆเวลาใส่ไปตรงขอบหนังสือนะครับมันจะได้ไม่ติดนะฮะ ดีนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับที่คั่นหนังสืออีกหนึ่งอันนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับลวดลายดาบพิฆาตอสูรสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ ใครพับได้แล้วหรือไม่ได้ยังไงนะครับคอมเมนต์บอก Daddy Lada ใต้คลิปนะครับหรือต้องการนะครับให้ Daddy Lada พับอะไรนะฮะ ก็บอกมาในใต้คลิปได้เลยนี่นะครับทดสอบให้ดูนะฮะ นี่นะครับโอ้โหสวยงามจริงๆเลยฮะ นี่นะฮะทดสอบกันให้ดูเห็นเลยนะครับโอ้โหครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะฮะ นี่นะครับแล้วแต่ใครชอบนะครับกระดาษปกติก็ทำได้นะครับแต่นี่ Daddy Lada ใช้ลวดลายดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง Daddy Lada ด้วยนะครับ และอย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆนะฮะ และแฟนๆดาบพิฆาตอสูรนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ